เฮ้ย
นี่ คุณเป็นอะไรไหมครับ
นี่ อายุเท่าไหร่นะคะไม่เรียกฉันว่าคุณอะเพื่อนเล่นเหรอ
ขอโทษพี่
คุณแอร์คะ เด็กฝึกงานคนใหม่มาถึงแล้วนะคะ
สวัสดีครับพี่สาวคนสวย ผมชื่อก๊อฟนะครับ
เฮ้ย นาย
เด็กคนนี้คุณแม่คุณแอร์เป็นคนฝากให้ดูแลเป็นพิเศษเลยนะคะ
แม่นะแม่ พี่แพท
กลับมาได้สักทีนะ นี่ ไปอยู่ต่างประเทศมาตั้งนานน่ะ พี่ให้แม่บ้านทำความสะอาดห้องให้เรียบร้อยแล้วนะ
ไม่ต้องหรอกพี่ หนูไม่อยากกลับบ้านอ่ะ อยากจะออกไปใช้ชีวิตคนเดียวดูบ้าง ที่ผ่านมาหนูรบกวนพี่มามากแล้วอะ ไว้เจอกันนะ บาย
ไปเลยเหรอ
นี่คุณอย่าไปยุ่งกับผู้หญิงคนนี้นะผู้หญิงคนนี้เพิ่งหย่าอยู่ด้วยแล้วจะโชคร้าย
นี่คุณเป็นปรมาจารย์ด้านฮวงจุ้ยหรือว่าเป็นเทพธิดาพยากรณ์อะไรหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
หรือว่าบ้านของคุณอยู่ติดกับเขา ทำไมถึงรู้เรื่องชีวิตเขาดีขนาดนี้
นางนี่เนี่ยฝากไว้ก่อนเถอะ
คุณกำลังหาคนหารค่าเช่าห้องเหรอ พอดีเลยอ่ะ ฉันก็กำลังหาอยู่พอดี งั้นเราไปอยู่ด้วยกันปะ
เยอะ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 เฮ้ยนี่มันน้องมะนาวนี่นะนี่หาผัวรวยไม่ได้ถึงขั้นจะมาขายของแบบนี้เลยครับ
อุ้ยที่รักดูสิคะตั้งแต่มันเลิกกับคุณไปชีวิตตกต่ำเตี้ยเรียดินถึงกับแบบต้องหาคนหารค่าเช่าห้องเลยอะค่ะ
ก็ยังว่าเนาะคนอย่างมะนาวเนี่ยใช้เงินเป็นอย่างเดียวแต่ทำอะไรไม่เป็น
เดี๋ยวก่อนนะเทน ก่อนที่ฉันจะหย่ากับคุณไปเนี่ย ฉันหาเงินเองทุกบาททุกสตางค์ไม่เคยขอคุณเลยด้วยซ้ำอะ แต่ที่ฉันต้องหย่าเนี่ย ก็เพราะว่าคุณนอกใจฉันต่างหาก
แล้วยังไงอะดูตัวเองดิหาเลี้ยงตัวเองยังไม่ได้เลยนี่มีหน้ามาขอหย่าฉันเหรอ
ทำไมคุณหน้าด้านขนาดเนี้ยค่ะ นอกใจเขาเองแท้ๆอะวันนี้ยังมายืนดูถูกเขาอยู่อีก เพราะที่ฉันดูแล้วเนี่ย ฉันว่าเขาเก่งกว่าคุณเยอะเลยนะ
โอ้โห เก่งเหรอ เก่งแล้วทำไมไม่มีปัญญาหาเงินจ่ายค่าเช่าห้องตัวเองอะ
นั่นสิ
อุ๊ยอุ๊ยตายละอุ๊ย sorry นะฉันพูดแรงไปเปล่าอ่ะ sorry sorry
อุ๊ย ตายแล้ว ฉันขอโทษนะคะ มือฉันไวไปหน่อยอะฉันไม่ตั้งใจอะ
ที่รักที่รักมันตบ
มะนาว
เขา
เธอเป็นงานกล้ามาตบแฟนฉันนะ
ถ้ากล้าก็ตบสิ ถ้านายไม่อยากให้ฉันแฉเรื่องที่นายเคยทำมาก่อนหน้านี้ทั้งหมด ก็ไสหัวไปซะ ไป
ฝากไว้ก่อนเถอะอีนางมะนาว หยิบเลย
คุณอย่าไปสนใจคำพูดของคนพวกนั้นเลยนะ แล้วเดี๋ยวของทั้งหมดเนี้ย ฉันเหมาเอง
ขอบคุณนะคะ
ต่อไปนี้เรามาเป็นรูมเมทกันแล้วอะยินดีที่ได้รู้จักนะ ฉันชื่อแอร์
มะนาวค่ะ
ขอโทษนะคะคุณลูกค้าสร้อยอันนี้ไม่สามารถคืนเงินได้ค่ะ
เป็นไปได้ไงคะ
สร้อยนี้เป็นของแถมค่ะไม่สามารถคืนเงินได้จริงๆค่ะ
ฉันไม่คิดเลยนะ ว่าวันเกิดของฉัน เขาจะเอาของแถมมาเป็นของขวัญนะ
คุณพอจะเล่าเรื่องพวกนี้ให้ฉันฟังได้ไหม
หลังจากที่ฉันแต่งงานกับเขา ฉันก็ลาออกจากงาน กลายเป็นแม่บ้านเต็มเวลา วันนั้นเป็นวันเกิดของเขา ฉันจะไปเซอร์ไพรส์ แต่สิ่งที่ฉันเจอ มันทำให้ฉันตกใจมาก ฉันเป็นแม่บ้านมา3 ปี หลังจากที่ฉันหย่ากับเขา ฉันก็หางานไม่ได้อีกเลย
นี่เขาทำกับคุณไว้มากเลยนะแต่ไม่เป็นไรหรอก คุณอย่าเพิ่งท้อใจไป ฉันได้ยินมาว่าคุณเคยเป็นเซลล์เก่าไม่ใช่หรอ พอดีเลยอ่ะ ฉันรู้จักกับบริษัทบริษัทหนึ่งที่เขาทำเรื่องรถ คุณอยากไปสมัครไหมเดี๋ยวฉันพาไป
จริงเหรอ
บริษัทเนี้ยเขาขายรถใช่ไหม แล้วหลักสำคัญในการที่เราจะขายรถได้เนี่ยก็คือเราต้องหาข้อมูลของลูกค้าให้ได้ก่อนว่าลูกค้าเขาต้องการใช้รถแบบไหนอะไรยังไง
ฉันผ่านสัมภาษณ์แล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ
เธอเก่งมากเลยนะ ต่อไปเนี้ย เธอก็ได้รู้ทิศทางของชีวิตของตัวเองแล้ว แล้วจำไว้อย่างหนึ่งนะว่าผู้หญิงอย่างเราเนี่ย ไม่ว่าจะทำอะไรก็ต้องนึกถึงอนาคตไว้เยอะๆแต่ฉันเชื่อมั่นในตัวเธอนะ ว่าอนาคตของเธอเนี่ย ต้องดีขึ้นเรื่อยๆแน่ๆ
ขอบคุณค่ะ งั้นเราไปกันดีกว่าค่ะ
ไง
ขอบคุณนะพี่ที่ช่วยเพื่อนฉัน
ไม่หรอก ที่เพื่อนแอร์ได้งานน่ะเพราะว่าความสามารถเขาต่างหาก
หนูจ๊ะพี่ฝากชาร์จแบตหน่อยนะ
ค่ะ พี่คะตัวหนังสือตรงนี้อ่านว่าอะไรเหรอคะโอเคค่ะ สมน้ำหน้า
อีเด็กบ้าทำไมของแกเนี่ยเดี๋ยวคุณลูกฉันไม่ทำอะไรหรอคะ
แม่คะว่าผู้หญิงคนนี้เขาเป็นชู้ของพ่อ
ลูกไอพูดอะไรแบบนี้เนี่ยพ่อฟีฟ่าเขาไม่เป็นเหมือนที่ลูกพูดหรอก
ถ้าแม่ไม่เชื่อแม่ก็ดูนี่สิคะดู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  เนี่ย
นี่คุณเป็นชู้กับสามีฉันเหรอ
โอ๊ยคุณจะบ้าเหรอฉันจะไปเป็นชู้กับสามีคุณได้ไง
สี
พี่บ้ามาหลบก่อนคุณ
ที่รัก วันนี้ขายดีไหมเป็นไงบ้าง
ขายดีไม่ดีพี่สนใจพวกเราสองคนด้วยเหรอ
พ่อไม่ต้องมาสนใจพวกเราสองคนหรอกค่ะเพราะหนูรู้ความลับของพ่อแล้วและเมียน้อยของพ่อก็
นี่สิ ทำไมลูกพูดจาแบบนี้อ่ะพี่ไม่มีเวลามาทะเลาะกับพวกเธอสองคนหรอกนะงานพี่เองอ่ะก็ยุ่งมากพอแล้ว
พี่พูดจริงเหรอคะและที่เราทำงานหนักเหนื่อยแบบเนี้ยไม่ใช่เพื่อพี่เหรอหรือพี่คิดว่าพวกเราเป็นภาระ
หนูไม่รักพ่อแล้วหนูเกลียดพ่อ
สี ถ้าสีไม่สอนลูกอ่ะแต่พี่สอนเอง ฮัลโหล
ที่รัก ที่รักถึงไหนแล้วเหรอคะ
ครับเดี๋ยวผมรีบไป สี เรื่องไอเรายังคุยกันไม่จบนะเดี๋ยวพี่กลับมาอีกที
เธอคือฉันขอโทษจริงๆนะฉันไม่รู้จริงๆว่าเขามีลูกมีเมียแล้วอะฉันไม่ได้อยากเป็นเมียน้อยใครนะเธอ
พี่ฟีฟ่าแอบมีเล็กมีน้อยเหรอได้หนูจะทำให้เข็ดเลย
แม่คะหนูคิดแผนออกแล้วค่ะ
โอเค
ที่รักคะพอดีว่าเขาอยากได้มือถือใหม่อ่ะช่วยรีบมาหน่อยได้ไหม
ได้สิครับผมถึงแล้ว
น่ารักที่สุดเลย
ไม่ทราบว่าทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ทั้งหมดนี้ 150,000 บาทครับ
สแกนจ่ายนะครับ
ครับ
เดี๋ยวก่อนค่ะที่รักงั้นเดี๋ยวพอเราทำเรื่องนี้เสร็จแล้วเราออกไปหาข้าวกินกันดีไหม
ก็ดีนะครับ
จะรีบไปไหนเหรอคะ โอ้โห นี่ลงทุนเปลี่ยนชุดใหม่ คิดว่าหนูจำไม่ได้หรือไง
นี่ มันเรื่องอะไรของคุณเนี่ย
พ่อคะพ่อเลือกไปเลยค่ะว่าพ่อจะเลือกหนูกับแม่หรือจะเลือกผู้หญิงคนนี้
ทำไมผมต้องเลือกด้วยอ่ะคุณสองคนเนี่ยผมไม่รู้จักด้วยซ้ำ
พี่ไม่ต้องมาพูดเลย หนูรู้ความจริงหมดแล้ว เรื่องที่พี่มีลูกมีเมียอยู่แล้วอะ
นัตตี้ นี่มันเรื่องอะไรเนี่ย พี่ไม่รู้จักสองคนนี้จริง
นี่ พี่เลิกแถเลิกโกหกได้ละคุณ ฉันทนไม่ไหวแล้วนะ
ฉันก็ทนไม่ไหวแล้วเหมือนกัน
งั้นลุย สมน้ำหน้า
เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นอะฮะ ฟีซ่า
ๆนี่ ซีกับไอมาอยู่ที่นี่ไงอ่ะ
แม่ พี่ปีป้า แล้วนี่ใครอ่ะ
ฟีซ่าฝาแฝดคนโตพี่ชายของฟีฟ่าไง
โอ้ยใครจะอยู่ก็อยู่ กูไปแล้วค่ะ
เฮ้ย โถเอ้ยเจ็บตัวฟรีแล้วลูกเรา
ซี ถ้าซีไม่สอนลูกอ่ะแต่พี่สอนเอง ฮัลโหล
คุณฟีฟ่าคุณรีบมาด่วนเลยนะครับ จะถึงเวลาประชุมแล้ว
ครับ เดี๋ยวผมรีบไป
ขอโทษนะคะ หนูเข้าใจผิดเองอะหนูไม่รู้ว่าพี่ฟ้ามีฝาแฝดก็เลยคิดว่าพี่ฟ้ามีเมียน้อย
พ่อคะหนูขอโทษนะคะ ที่ พูดไม่ดีกับพ่อค่ะ
ไม่เป็นไรจ้ะ พี่เองก็ลืมบอกไปว่าพี่มีแฝดอ่ะ กรรมทั้งหมดก็เลยตกไปอยู่ที่ ซีซ่าหมดเลย
โอ้ยนี่มันเป็นความผิดของแม่เหรอที่มีลูกแฝดอ่ะโอ้ยหัวจะปวด
ชุดสีขาว กระเป๋าสีดำ คนนี้แน่เลยที่เราเจอในแอปหาคู่
ถึงหรือยังปีเตอร์
นี่ ไอ้โรคจิต
เดี๋ยว
หน้าตาเราก็ไม่ได้น่าเกลียดนี่
โอ้ยสวยแล้วสวยแล้วจะสายแล้วขอทางหน่อย
เฮ้ย
วันนี้ทำงานวันแรก ดีนะเนี่ยไม่สาย อุ้ย ขอโทษนะครับ
นี่นาย บอสคะพอดีลูกค้าเขามารอแล้วอะค่ะ โอเค
บอสเหรอ